อย่าทิ้ง3,000คนดู
อย่าทิ้ง 3,000 คน
พี่หน่อยแต่เอาจริงถ้ายืนอีกอะ
พี่หน่อยเราสองคนลองคนไปกินข้าวกันเอง 3 คนพี่น้อง
มันเป็นล้านได้อยู่นะ
อะไรนะคะ
นะ
ถ้ายืนอีกเลย
ใช่
พี่หน่อยบอกว่าเอาเมื่อวานพี่ทำ3 ล้านได้แล้วพี่ไม่เอาแล้ว
พี่ว่ายืนไปเลย
พี่ขายได้30
แต่พี่พีทเขาชอบตอบคำถามที่คนถามเชิงวิชาการเหมือนกับถามคุณหมออย่างเงี้ย
ไม่ เดี๋ยวเราจะไม่ได้ลงเพราะอะไรป้ามันขยับมาเลยเงี้ยเดี๋ยวสักนึง
พี่พีก็จะขอ
600,000 ลง
ใช่
หน่อย
จะเป็นอย่างนั้น
ใช่จะเป็นอย่างนั้น
โอเคนะบุ๋ม
ทุกคนยืนยันออเดอร์รัวๆให้ยอดมันวิ่งเลยค่ะเราจะลงแล้วเพราะเจ้าของแบรนด์ไม่ให้เราไลฟ์แล้วค่ะ
เขาจะให้กินข้าวครับเขาบอกว่า
เขาจะไปกินข้าว
อาหารบ้านนี้ confirm ว่าอร่อยมาก
เขาจะกินข้าวก่อนไลฟ์พี่บอกว่าอะไรคะ
มีแต่คน confirm ฮะ
ไม่อยากกินก่อน
บอกว่ากินไม่ค่อยกินก่อนไลฟ์เพราะว่ามันเหนื่อยมันจะแบบง่วงอะไรเงี้ยมันจะอิ่มอ่ะไม่ชอบอ่ะชอบกินหลังไลฟ์
เดี๋ยวง่วง
คุณพีทกินข้าวแกบอกว่ากินเดี๋ยวง่วงอย่างเงี้ยค่ะ
เขาบอกว่าไม่กินเดี๋ยวง่วง พี่เอตลกเกิน ไลฟ์ไปกินไป
แล้วจะให้นั่งแกก็ไม่นั่งแกบอกว่าเดี๋ยวง่วงอีก
เมื่อกี้ที่สั่งอ่ะพี่จุ๋ม
ใช่จริงๆ
ขออยู่ด้วยหนึ่งกล่องมี10 เม็ดค่ะพี่พี
หนึ่งกล่องมีกี่10 เม็ด
หนึ่งกล่องมี10 เม็ด
ทุกคนวันนี้ได้ประมาณนี้แหละวันนี้ได้ประมาณนี้
เขาบอกว่าพวกเราลงเร็วไม่ชินเลย
ไม่ใช่เครื่องใครสั่งอ่ะ
ถ้าไม่เที่ยงคืนไม่ลงจริงนะพี่เอปกติอะ
น่ารักอ่ะ
ทุกคนชำระเงิน 600,000จบ
ไม่ วันเนี้ยเดี๋ยวที่บอกว่ายอดเขาวิ่งเอง
โอเค พี่คิวสนุกดีมาก
หนูก็กดเอง6 เดือนไปแบ่งให้คนในบ้านกินนึกออกปะเป็น pre-order พร้อมส่งพร้อมกันคือวันที่15แม่จะสั่งต้นเดือนกลางเดือนปลายเดือนหรือตอนนี้คือมันไม่ได้ดิตั้งแต่ต้นเดือนสิแม่จะสั่งต้นเดือนหรือว่าเมื่อวานหรือวันนี้ก็คือส่งพร้อมกันนะคะส่งพร้อมกันซึ่งวันนี้หนูเองก็สั่งไปแล้วเหมือนกันเช่นเดียวกันนะคะหนูก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันจริงๆจ่ายไปนะคะ
ไป pre-order หลอด
7,222 บาทได้ไปทั้งหมดกี่กล่องนะ18 กล่องตกกล่องละ401 บาทคำนวณแล้ว
เมื่อวานเซ็ตนี้6 เดือน
กล่องหนึ่งกินได้10 วันครับเพราะกินวันละเม็ด
เมื่อวาน
วัน
เดือนเมื่อวาน
เฉพาะ6 เดือนล้านกว่า
ไม่หมายถึงว่าราคาเมื่อ
ไม่หมายถึงว่าประมาณ
คือ
วาน
เซ็ตนี้
อย่างนี้แนะนำนิดนึงคือปกติอะครับเวลาเรากินอะ
ตกประมาณ 7,500 ไหม
เนื่องจากว่า1เม็ดอะมันมีฤทธิ์นาน6 ชั่วโมงเนาะหมายถึงว่ามันจะไปกดพวกเอนไซม์ที่ใช้ย่อยแป้งเราก็กินแป้งให้เยอะมื้อเช้ากับมื้อเที่ยงแล้วเราก็กินมันตอนมื้อเช้าแหละแล้วตอนเย็นก็ไปลดแป้งซะ ลดหวานซะ
คำนวณเอาหนูว่าจริงๆจะกินมื้อเช้ามื้อเย็นหรือว่ามื้อเที่ยงหนูว่าให้ไปคำนวณเอาว่า
นึกออกใช่ไหม ประมาณนั้น ฮะ
ให้มันอยู่อะ6 ชั่วโมงกับเราอะ อะไร
หนูตลกคนดูมาก
อย่าทิ้งเหรอ
อย่าทิ้งคนดูค่ะลงตอนนี้ไม่ใช่แก้มหมูพี่พีคค่ะไม่ใช่
วันนี้ทุกคนต้องกินยานอนหลับ
แต่ก่อนหน้านี้เที่ยงไม่แล้วกำลังคิดอยู่ในหัวว่าแล้วก็ตอนเที่ยงคืนทำไมไม่ลงคะแล้วเมื่อไหร่จะมีลูกพอลงเร็วอย่าทิ้งคนดูค่ะเอาใจยากมากตลกเกิน
ใช่ไหมล่ะ
พอเที่ยงคืน
ลงไลฟ์เที่ยงคืนเหรอ
เขาจะพิมพ์ว่า ใช่
แล้วอาบน้ำสระผมล้างหน้า
ตีหนึ่ง ก็กว่าจะได้นอนทำไมยังไม่นอนคะแล้วเมื่อไหร่จะมีลูก
ถึงขั้นว่าอะไรป้า
พอนี้ลงเร็วปุ๊บอย่าทิ้งคนดูค่ะ
อย่าทิ้งคนดู
แล้วแกลองดูคลิปฉันต่อไปฉันพยายามถ่ายคลิปเช็ดหน้าล้างหน้าฉันพยายามมากเมื่อคืนจบคือลืมถ่ายตอนจบแล้วไม่ไหวแล้วก็บอกว่านอนแล้วนะไม่ไหวแล้ว
อยู่เถอะค่ะนอนไม่หลับงั้นเราลงเลยไหม
โอเคเราต้องลงแล้วเราต้องลงแล้วจริงๆครับ ทุกคนขอบคุณนะที่เข้ามาครับวันนี้
ประท้วงลงเร็วเอาละ
ก็ถ้าใครสนใจ ก็ไปสามารถกดได้นะแต่เข้าใจว่า ของมันกำลังจะหมดแหละล็อตแรกเนาะอีกรอบนึงอ่ะได้เดือนหน้าๆเลยนะ
ใช่
ใครจะกดก็กดไปก่อนได้ครับ
ยอดวิ่งเลยของตลอด
รอดูรีวิวได้เลยนะ
บาย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะพี่แก้ม
เจ้าของแม่กัดหมด
เธอทำไงดีอ่ะต้องไปก่อนเนาะ
อ่ะขอบคุณทุกคนก่อนขอบคุณก่อน
ปิดแล้วนะครับ บ๊ายบายนะครับ
เราจะขอบคุณช้าๆเผื่อว่ายอดจะวิ่ง
ขอบคุณช้าๆ
มันจะ600,000แล้วนะพี่พีท
พี่เดี๋ยวนะเขาก็ตอบเขาก็
เราติดเรื่องตัวเลขพี่
เดี๋ยว
เราไม่กลมได้ยังไงพี่พีท
เราเป็นคนติดเรื่องตัวเลข
เฮ้ยเราเป็นคนติดตัวเลข พี่พีท
เอาข้าวมาให้กินโชว์
เราเป็นคนติดตัวเลขนะพี่พีท
แล้วเขาจะรู้สึกว่าป้าวันนี้ยอดไปแล้วไม่ต้องเหนื่อย
มันเป็นคนติดตัวเลขเราทำแบบนี้เหรอ
ทุกคน อ่ะกดเรายังอยู่ต่อ ถ้ากดจ่ายเงินเรายังอยู่ต่อ
แต่ถ้ามันนิ่งเกิน3-5 วิเราไปแล้วกันเพราะมันแกนิ่งเกิน
เราลง
ก็อย่างที่บอกนะว่าวันแรกเนาะ
ตัวเลข
ลองเอาไปใช้ดู
ตัวเลขเกิน
อันนี้น่ากินมากนะจริงๆวันนี้ อันนี้
เนี่ยอุดหนุนแล้วก็ทิ้งเขาบอก
เมนูที่เด็ดที่สุดคือ อะไรนะบ้านหลังนี้ครับ
โอ้ยหลายอย่าง
ผัดเผ็ดกระดูกหมูนี่เลยค่ะ
นี่
นี่เลยใช่ไหมผัดเผ็ดกระดูกหมู
พี่ชอบกินใบเหลียงผัดไข่
ไปกินผัดไข่
หลายอย่าง
ใช่
เดี๋ยว
บ้าน
ชอบมาก
ชวนพี่ไปทัวร์บ้านเอที่บรรทัดทองสักรอบนะคะพี่คิวนะ
เอก็ผัดอร่อย คุณบ้านเอ
ไปกินใบเหลียงผัดไข่ใช่ไหมคะ
กับแก้มบุ๋มนะไปกินใบเหลียงผัดไข่นะ
หนูเคยสั่งเราสั่งไปกินที่บ้านใช่ไหม
หนูสั่งมากินเวอร์ตอนพะโล้อะ
ไปกินที่บ้านดีกว่าลูกนะ
แล้วยอดเหมือนแกล้งอะยอดไม่หยุด
อันนี้แล้วนะ
ทุกคนอย่างที่บอกนะว่า ราคาวันนี้ น่าจะเป็นราคาที่ดีที่สุดตั้งแต่ขายมา
เพราะว่ามันได้คูปอง
วันนี้เพิ่งขายวันที่2เนาะ
อ่ะ
ขายชอบนะชาวดอก
พี่จุ๋มมานี่
อะไรคะ
หนูให้ฟังดีกว่าพี่จุ๋มที่ รู้สึกว่าทำไมพี่จุ๋มเป็นแม่เป็นพี่เลี้ยงเป็นแม่บ้านทำงานบ้านเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวทำไมยังรู้สึกว่าอยากกดเข้ามานี่จะอุดหนุนหนูทุกอย่างแล้วเนี่ย
ค่ะ
พี่จุ๋ม
ไม่ จะบอกว่าก็เหมือนที่เราคุยวิมาจากในรถใช่ไหมก็บอกว่าถ้าไม่ก่อนหน้านี้นะจุ๋มอาจจะซื้อเป็นเซตใหญ่ก็ได้เพราะเรา
แต่จุ๋มเสียเงินไปแล้วหลายหมื่น
เซ็ตใหญ่
เสียเงินไปแล้ว
และรู้ป้าว่าชีกดก่อนที่จะอันนี้
ใช่ก่อนที่พี่เขาจะปักตะกร้า
กดแบบไม่รู้ตัวเลย
แล้วก็กดจิ้มไว้
อยู่ดีๆชีก็หันมาบอกพี่ซื้อไปแล้ว
แล้วมานั่งคิดไหม
ตอนไหน
นั่งไปอยู่ตัวฟังพี่พูด เอาจริงไหม
แต่ตอนฟังพี่พีพูดอะ
ไม่เราน่ะเคยเจอแต่แบบอื่นแต่พอพี่เขาเอาแบบที่มันดักน้ำตาลใช่ไหมมันไม่ค่อยมีในแบบนี้
เอาเรามาก็พูดด้วยอ่ะพูดมาอีก
ไม่มีเลยแหละ
แต่ว่าของเขาคือมันดีอย่างนึงเหมือนที่เรากินไปแล้วมันช่วยแบบเรื่องน้ำตาลน่ะเนอะไหมเพราะว่าถ้าพี่น่ะไม่เสียเงิน10,000นะพี่ก็ซื้อแล้ว
เวลาเราตอนที่เรายังไม่ใช้อะไรแบบนี้
15,000เลยเหรอ
อาการมันเป็นยังไง
หิว
มันก็จะหิวตลอดเวลา
แล้วเราชอบบอกว่าตัวเองจะเป็นอะไร
จะเป็นลม
จะเป็น <laughs>
จะเป็น เมนจะเป็นลมตลอดเวลาทั้งเดือน
ไม่ และตอนที่พี่จุ๋มยังไม่ใช้เนี้ยหงุดหงิดง่ายด้วย
ใช่
เหมือนชีน้ำตาล
พี่หงุดหงิดมาก
ไม่เพราะเราติดน้ำตาล
ตก
จริงๆ
หรอ
ใช่
ช่วงนี้ไม่มีปัญหาเห็นทะเลาะกันเลยเห็นปะ
พี่จุ๋มไม่
อ๋อ ไม่ได้อ่ะ
อารมณ์ดี
เพราะเราติดน้ำตาล
ไอตัวนี้ก็ช่วยเหมือนกัน
แต่ว่า
ด้วยใช่ไหมอ่ะ
พอคุณพีทพูดคืออันนี้คือตอบโจทย์มากเพราะอะไรรู้ป่ะ
ใช่
แล้วมันมีมันข้อดีอย่างนึงเหมือนคุณพีทบอกว่ามันไม่เหมือนกันกับที่เราใช้นะไอคิวอันนี้มันทำงานคนละแบบก็คือ
ใช่มันทำงานคนละแบบ
ใช่อันนี้มันธรรมชาติ
มันดีอ่ะไม่ดูอ่ะ พี่ก็กดซื้อแต่ว่าคุณซื้อให้แล้ว
อันนี้เราเป็นตัวแทนลาวปะเนี่ย
ใช่ค่ะ
แต่ตัวแทนที่ลาวมีด้วยใช่ไหม ตัวแทนที่ลาวก็มี
คนดีมากนะคะ
ใช่ครับ
ราคาดีมาก
แต่จุ๋มได้กินล็อตแรกเหมือนกันนะ
10 ล้าน
ใช่คุณหนุ่มสั่งให้
เขาบอกพี่พีชสรุปให้หน่อยค่ะ
อ่ะมา
แล้วลงแล้ว
ฮะ
สรุปแล้วลงแล้วตอนนี้
ใช่เหรอเราไม่เอาตามเป้าเราเหรอ
เราก็ข่มขู่
ก็นิ่งแล้วอะค่ะ
ก็นิ่งแล้วพี่พีมันไม่ขยับแล้วเนี่ย
ไม่ก็อย่างที่บอกอะเนาะว่าตอนแรกอะครับถามคิวได้แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่ให้คำตอบเล่นตัวมากที่สุดแล้ว
ที่สุดละ
ว่าแบบจะมาไม่มาอะไรไม่รู้จนนาทีสุดท้ายอะจริงๆเพราะว่าเราไม่มีเวลาอ่านแล้วทางคิวก็จี้จี้จี้ว่าแบบ พี่พีทเนี่ยเขาไลน์มาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ถ้าให้ดูไลน์ได้อะคือ
ตลกจริง
ประเด็นคืออย่างที่บอกอะว่า คือก่อนที่จะมาขายอะไรอะศึกษาข้อมูลของเขาจริงๆคือสมมติว่าคนบอกว่ากินเนี่ยลดน้ำตาลคือสิ่งที่เราเป็นธรรมชาติเราเลยนะเราก็จะไปดูว่าทำไมมันถึงลดน้ำตาลได้แล้วมันมายังไงอะไรอย่างเงี้ยหลักการกลไกมันทำงานยังไงมันถึงไปเคลมเรื่องนั้นได้อะไรเงี้ย
อืม
ปกติจะเป็นแบบนั้นเสมอกับทุกตัวแล้วกัน
ใช่ใช่
พี่พีชอย่าเพิ่งสรุป
ที่เอามาที่เป็นกลุ่ม
กระดูกหมูอร่อยมากพี่พีทน้อง
โอ๊ยกระดูกดังลั่นก๊อก
อ่ะแล้วยังไงต่อให้พีทต่อ
อ่ะต่อ
แล้วคือทีเนี้ยอย่างแรกเลยที่ไป search ดูอะอย่างแรกที่เซอร์ไพรส์คือ ว่ามันคือสารสกัดจากธรรมชาติอย่างแรกเลยว่ารีดูโคสคือสารสกัดจากใบหม่อน
อืม
อันเนี้ยได้คะแนนแล้ว
อืม
อย่างแรกที่ไปดูคืออ้าวมันไม่ใช่สารสังเคราะห์หรอ
เริ่มเปิดใจละ เริ่มเปิดใจละ
แล้วใบหม่อนมันมีประโยชน์ไงก็ไป search อีกว่าใบหม่อนมีประโยชน์ยังไง คุณสมบัติข้อหนึ่งของใบหม่อนคือช่วยลดน้ำตาลในเลือดคืออันนี้เป็นสมุนไพรแบบเป็นกลุ่มเหมือนกับเพจที่เป็นสมุนไพรไทยนู่นนี่เลยนะ
อืม
แล้วพอไปดูปุ๊บก็ไปดูว่าอ้าวมันมีงานวิจัยมาเป็น10 ปีแล้วว่าเขาเอาอันนี้ไปทำชาใบหม่อนนู่นนี่อะไรเงี้ยจนมาดูว่าอ๋ออันเนี้ยมันคือใบหม่อนเหมือนกัน
อืม
แล้วก็ตัวรีดูโคสเนี่ยก็เป็นตัวนึงอ่ะที่เป็นสารสกัดที่คนผลิตอยู่ประเทศอังกฤษเป็นบริษัทยา ชื่อไฟโนวา
อืม
ก็ไปดูมาปุ๊บแล้วหลักการทำงานมันเข้าใจง่ายมากคือมันไปยับยั้งเอนไซม์ที่ย่อยน้ำตาล
ค่ะ
ซึ่งมี paper รองรับว่าโอเคมันไปยับยั้งเอนไซม์ที่ย่อยน้ำตาลในลำไส้เล็ก ที่มีหน้าที่ย่อยแป้งเชิงซ้อนกับน้ำตาลโมเลกุลคู่อ่ะ
อืม
ให้ลดลงซึ่ง เราไม่ได้ดูบอร์ดเขาด้วยซ้ำแต่ว่าใน paper มันเขียนจริงว่า 15-40% แล้วแต่การทดลองนู่นนี่อะไรเงี้ยแต่มีการทดลองเยอะมากแล้วก็ไป search ต่อว่าแล้วมันปลอดภัยไหม
ค่ะ
เขาบอกว่ามันทำการทดลองในสัตว์มาก่อน 90 วันแล้วก็มาทำในมนุษย์
อืม
ซึ่งก็มีหลายงานวิจัยบอกว่าปลอดภัยแน่นอนในปริมาณนี้แหละ
ใช่
250 มิลลิกรัม
อืม
เพราะว่ามันเป็นใบหม่อนนะ มันเป็นใบหม่อนสกัดแล้วพอดีตัวเนี้ยอย่างที่บอกว่ากลไกมันทำงานแบบนี้แหละมันเลยทำให้เราได้รับน้ำตาลน้อยลง
อืม
แล้วทางแบรนด์ก็บอกว่าก็พูดตามความจริงเลยหมายถึงว่าไม่ต้องไปแบบเคลมว่าแบบลดนู่นนี่หรืออะไรอย่างเงี้ยหมายถึงลด
ใช่ อืม
ให้แบบเล็กลงเนาะคือเขาบอกไม่ต้องพูดเลยเขาพูดตามความจริงเลยเราก็โอเคถ้าอย่างนั้นก็โอเค
อ่า
ก็รับ
ก็รับเพราะว่าคุณสมบัติมันจริงๆใช่ฮะ
เพราะความจริงมันเป็นแบบนี้ ใช่
แต่ทีเนี้ยว่ากินแล้วเราจะลดไหมอ่ะมันขึ้นอยู่กับพฤติกรรมเราด้วยเนาะแต่อย่างน้อยๆสิ่งที่เราได้แน่ๆคือเราได้รับน้ำตาลน้อยลงเพราะว่า
ใช่ เพราะเราได้สุขภาพที่ดีขึ้น
มันทำให้เราย่อยน้ำตาลได้น้อยลงอันเนี้ยมันเป็นคำเคลมที่โอเคมีงานวิจัยรองรับและอีกอย่างหนึ่งที่ใส่มาซึ่งไม่ค่อยได้พูดก็คือเขาใส่สารสกัดจากชาเขียวคือกลุ่มชาเขียวพริกไทยพวกเนี้ยช่วยเรื่องการ burn อยู่แล้วทุกคนจะรู้ ก็เขาใส่เรื่องการ burn มาด้วยคู่กับลดน้ำตาลในอาหารเนาะ
ค่ะ
ก็เป็นตัวหนึ่งที่มีความรู้สึกว่า โอเคนะน่าจะ work
อืม
อย่างนั้นแล้วพอ มาดู
ชัดดาวเลยนะ
พอมาคุยอ่ะ ถามว่าไอ้ตัวเนี้ยแพงไหมเขาบอกกิโลนึงแพงมากที่มาจากอังกฤษอ่ะ
ใช่สิหลายหมื่น
หลายหมื่นมากไอ้ตัวรีดูโคสเนี่ย
ใช่
ซึ่งไป search ได้บริษัทยาที่ผลิตอ่ะชื่อไฟโนวานะครับ
อืม
มาจากประเทศอังกฤษ
แล้วบริษัทที่ผลิตเป็นบริษัทยาด้วยนะ
ใช่
ลด
เปิดให้ดูก็ได้นะถ้ามีเวลาในมือถือ
ที่ไหนอะ
ไม่พี่พีเดี๋ยวรอบหน้าไม่มีลูกเล่นนะเมื่อกี้หนูนั่งคิดไปใช่ปะเพราะพี่หน่อยก็น่าจะให้เรามาอีกแหละหนูจะใจ
มาเปิดดิอะ
คิดดูว่า
เราไม่น่าพูดซ้ำเลยเนาะเดี๋ยวรอบหน้าไม่มีอะไรเล่าแล้ว
คิดดูว่าผมไปเปิดว่ามันผลิตที่ไหนอะ
เลยเหรอ
คือขนาดนั้นอะนอกจากว่ากลไกมันเป็นยังไงอะไปดูว่ารีดูโคสมันคือของประเทศอะไรอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าไว้ใจได้ น้ำยาปรับผ้านุ่มไหมคะ ไปถึงในตะกร้าใช่ไหมแม่
พี่หน่อยไม่ให้ขายสิเจ้าของแบรนด์บอกว่าไม่ขาย
ใช่ไหมแม่ในตะกร้ามันคือน้ำยาปรับผ้านุ่มไหม
ตอนนี้
ไม่เอาออกไปแล้วพี่หน่อยบอกว่าเอาออก
ไม่มีแล้ว
คุณหน่อยไม่ตั้งใจฟังคุณหน่อยดูยอดจะให้หกแล้วจะลง
พี่หน่อยบอกว่าเดี๋ยวดึงปลั๊กเลย
มากแล้ว
ก็อย่างที่บอกว่าหลักการมันเข้าใจง่ายครับทำงานเหมือน
หอ
ยากลุ่มเบาหวานกลุ่มหนึ่ง
อ๋อ
โอเค
เนาะประมาณนั้นไม่ได้ทำงานเหมือนยาฉีดคนละแบบกันแต่ว่าให้ผลลัพธ์คล้ายๆกันต้องบอกงั้นแล้วกัน
แพ้จะไปแล้วเขาแพ้บอกว่าเพิ่งมาอะไรคะ
คือลดน้ำตาลในเลือด
เขาบอกว่าน้ำยาดีจริงซึ่งวันนี้ไม่มีตะกร้าด้วย
ใช่พี่จุ๋มก็พูดว่าน้ำยาซักผ้าพี่เอดีจริง
โอเคครับ
พี่จุ๋มเขาเป็นคนซื้อของทุกอย่าง
ดีมากมากพี่ตู่วันนี้
อะยังไงก็600,000อยู่แล้วก่อนไปก่อนลงให้พี่บุ๋มฝากรีดูโค้ดนิดนึงค่ะ
หกแล้วก็
วันนี้พี่พีพูดเยอะแล้วให้พี่บุ๋มฝากตัวนี้นิด
โอเค
ไม่แล้วปกติอะ
นึง
โรคหัวใจ
เวลายอดเราขึ้นอะทุกคนจะดีใจแต่เนี่ยคือยอดขึ้นดีใจที่จะได้ลงไลฟ์
ใช่แปลก
คือปิดไลฟ์จะไปกินข้าวโงงมาก
เอาเป็นว่า
อ่ะเลขไม่สวยอีกแล้ว
หนูว่ารู้สึกว่า พี่พีทอ่ะอ่านข้อมูลมาค่อนข้างที่จะแน่นมากๆแล้วหนูก็เลยรู้สึกว่า
อืม
ของเขาว่าทำมาเพื่อแบบว่าเน้นคนที่แบบว่ารักษาสุขภาพรักสุขภาพแล้วเราอ่ะรู้สึกว่าเราก็รักคนในบ้านเราเหมือนกันที่เขาแบบดูแลเราไม่ว่าจะเรื่องแบบหาข้าวให้กินดูแลทุกอย่างเกินหน้าที่ที่ตัวเองทำทุกๆครั้งไม่ว่าจะเป็นพี่จุ๋มตัวหรือว่า พี่เก่งก็ตามเราก็เลยรู้สึกว่าเราก็อย แบบ support เขาในสิ่งเล็กๆน้อยๆที่รู้สึกว่าดีแล้วก็ดีต่อสุขภาพเขาเพราะว่าเขาก็จะได้อยู่กับเรานานๆนึกออกปะ ซึ้งปะ
อะไรนะ
นั่งร้องไห้ไปแล้วเมื่อกี้
ซื้อ
เออนั่นแหละก็เลยรู้สึกว่ากด 7,000 เนี่ยกดให้คนในบ้าน
ใช่ แล้วก็ให้พี่บุ๋มทวนอีกรอบว่าสินค้าเป็น pre-order เนาะ
15พูดถึง15ไหม
pre-order หนึ่งกล่องมีทั้งหมด
วันที่15
10 แล้วก็ฮะ
อ่ะพูดถึง
หนูว่าพูดถึงวันที่15
อันหนึ่งกล่องมี
อ๋อ
หนึ่งกล่องมีทั้งหมด10 เม็ดนะคะแล้วก็ หนึ่งกล่องมี10 เม็ดแล้วก็ทุกคนจะได้ของพร้อมกันก็คือวันที่15 ไม่ว่าใครก็ตามนะคะ
เริ่มส่ง
อ่ะพูดถึงวันที่15 นิดนึงค่ะ
เริ่มส่งวันแรก
มีงานเปิดตัวค่ะ
ยังไง
ซึ่งเมื่อกี้พี่หน่อยก็บอกให้หนูซื้ออีกแล้ว
ฮะพี่ผมไป วันที่15ตอนกลางคืนตอนเย็นน่าจะมีไลฟ์ด้วยแล้วก็ตอน
ตอนเย็น
ใช่
แต่เขาบอกงานเขาตอนบ่าย
ทำงานโรงพยาบาลปะ
พี่พีทไลฟ์1 ทุ่มค่ะเช็คแล้ว
แล้วเขาบอกว่าพี่พีเป็นเจ้าของโรงพยาบาลมาให้พี่หน่อยหน่อย
งานเราแบบ
แล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวตอนกินข้าวเขาจะอ้อนวอน เนี่ยเขาเลยลงไลฟ์ให้เราลงไลฟ์ไปงานนี้จบแล้ว
ในไลฟ์
เดี๋ยวพี่หน่อยบอกว่าเดี๋ยวกินข้าวเดี๋ยวพี่หน่อยพูด
พี่พีทมีไลฟ์1 ทุ่มค่ะวันที่15งานเราบ่าย 3
งานเราบ่ายสามพี่พีทมา15 20 นาที30 นาทีแล้วกลับได้เลย
ใช่
พี่หน่อยพูดกับหนูแบบนี้หนูแบบใช่ค่ะ
รอครับ เดี๋ยวจะพยายามเดี๋ยวเราลงไลฟ์ก่อนเราลงไลฟ์ก่อนเดี๋ยวเราไปคุยกันที่โต๊ะอาหาร
เดี๋ยวเรามาแจ้งกับคนดู
โอเคขอบคุณนะครับ
นะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะทุกคนขอบคุณค่ะ